บ้านเราเนี่ยนะสื่อบ้านเราเนี่ยค่อนข้างแปลกประหลาด สื่อบ้านเรานี่แปลกประหลาดมากๆโดยเฉพาะสื่อรายวันนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือสื่อของ นะสื่อของออนไลน์ตอนนี้นะ ไม่รู้อะไรถึงจ้องเล่นงานวัดวารามต่างๆจ้องเล่นงานคณะสงฆ์ จ้องเล่นงานพระสงฆ์ ขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับ นะขยับอะไรไม่ได้เลยอันนี้ผมถามจริงๆนะครับจากใจจริงเลยคุณต้องการอะไร นะคุณต้องการอะไรกับพระคุณต้องการอะไรกับวงการสงฆ์ ถ้าบอกว่าอยากจะส่งเสริมอยากจะสนับสนุน นะเท่าที่เห็นนะมันไม่ใช่เป็นการส่งเสริมหรือสนับสนุนมันเป็นการจ้องนะจ้องทำลายฮะ แต่ไม่รู้ว่าคุณทำลายเพื่อ นะเพื่อประโยชน์อะไร นะผมไม่รู้ว่าเพื่อประโยชน์อะไรแต่ท่านบอกว่าท่านส่งเสริม เพื่อขจัดนะสิ่งไม่ดีออกไปเนี่ยผมบอกนะครับว่าถ้าให้สาบานเนี่ยผมว่าตายฟรี นะถ้าให้สาบานกันเนี่ยตายฟรีเลย นะเพราะว่าอะไรฮะ ท่านเห็นนะอย่างภาพที่ออกมาเนี่ย นะภาพที่พระออกกำลังกายเนี่ยนะครับในฟิตเนสเนี่ย ไอ้ภาพเนี่ยที่มาแล้วให้คนวิพากษ์วิจารณ์ด่ากันแล้วก็ไปนะไปสัมภาษณ์พระให้พระเข้ามาด่าเนี่ย นะให้วงการสงฆ์เข้ามาด่าสงฆ์ด้วยกันเนี่ย ผมถามหน่อยนะครับว่า แหล่งข่าวผู้สื่อข่าวหัวหน้าข่าวท่านมีความคิดที่จะส่งเสริมสงฆ์หรือจะให้เขาด่าสงฆ์เอาชัดๆนะครับ เอาชัดๆแล้วคุณกล้าสาบานไหมว่าคุณเป็นการส่งเสริมสงฆ์หรือคุณต้องการอะไรที่เอาภาพมาลงแล้วให้เขามาด่านะถ้าผมบอกนะ ถ้าสาบานนี่ตายฟรีเลยนะ เพราะผมเชื่อว่าความสุจริตใจเนี่ยไม่มีแน่นอน เพราะว่าเอาเข้าจริงนะผมบอกอย่างนี้ว่า พระบ้านเราเนี่ย สาธารณสุขนะหมอเนี่ยเขาเตือนนะเตือนผมเนี่ยอยู่วงการสงฆ์มานานทำข่าววงการสงฆ์มานานหมอเตือนสงฆ์เตือนพระภิกษุสามเณรแล้วก็พระอาวุโส นะท่านเตือนตลอดนะครับบอกว่า พระบ้านเราเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีโรครุมเร้า นะพระจำเป็นต้องออกกำลังกาย จำเป็นต้องหากิจกรรมในการที่จะออกกำลังกาย ในปัจจุบันผมไม่เห็นนะครับว่าเราจะมีวิธีอย่างไหนบ้างแต่ที่รู้ๆเนี่ยที่ท่านบอกว่าทำไมจะต้องไปฟิตเนส ทำไมจะต้องออกกำลังกายใช้เครื่องออกกำลังกาย ทำไมไม่ฝาดลานวัด ทำไมไม่ทำอะไรที่มันออกกำลังกายภายในวัดผมเห็นการแสดงความคิดเห็นเข้ามาแล้วก็ด่าว่าพระเนี่ย คุณรู้เหรอว่าเขาไม่ทำ คุณเคยเข้าวัดกันเปล่าเคยเข้าไปไหมว่าเห็นว่าพระท่านทำอะไรบ้างท่านเคยเข้าไปไหมไปเห็นไหม นั้นไม่ใช่ว่ามานั่งนะนั่งดูแล้วก็นั่งวิพากษ์วิจารณ์ ผมบอกนะครับว่าภาพที่นะที่คุณเอาออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามีผู้นะอธิบายการออกกำลังกายให้กับพระ ถ้าเป็นยุคในสมัยพุทธกาลก็ว่าไปอย่างไอ้นี่ในสมัยปัจจุบัน นะเครื่อง ออกกำลังกายเนี่ยมันมีอยู่ แล้วนะบริษัทหรือญาติโยมเนี่ยบางท่านก็นำไปถวาย วัดบางวัดเขามีสถานที่ ก็เมื่อถวายก็เอาไปตั้งมันก็เหมือนกับที่เขาหมู่บ้านเขามีเครื่องออกกำลังกายให้ คนในหมู่บ้านเด็กสนามเด็กเล่น ทำไมจะไม่มีนะในวัดทำไมถ้าเกิดจะมีทำไมจะมีไม่ได้อะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมท่านถึงอคติกับพระ คุณจะให้พระโลกลุมเล้ากันอยู่อย่างนี้เหรอครับ ให้ท่านออกกำลังกายกันบ้างแต่ เอาเข้าจริงเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าภาพนั้นไม่เหมาะสมผมเชื่อว่าพระท่านก็คงไม่อยากจะถ่ายออกมานะครับแต่ทีนี้ว่า ถ้าเกิดมีออกมาสื่อไม่สมควร ที่จะไป เอาไปนำเสนอในมุมให้คนมาวิพากษ์วิจารณ์ ท่านเอาภาพออกมาก็เห็นอยู่นะครับว่า ผมเชื่อว่ามุมวิพากษ์วิจารณ์จะเบาลงถ้าท่านเอาภาพออกมาแล้วอธิบายภาพ อธิบายแบบที่ผมบอก ก็คือพระเราเนี่ย มันมีเรื่องราวของ นะสุขภาพร่างกายท่านก็ออกสิเอาภาพมาและอธิบายใต้ภาพหน่อย บอกว่ามีสาธารณสุขมาอบรมวิธีการออกกำลังกายให้กับพระภิกษุสามเณรเพราะท่านเป็นโรคภัยไข้เจ็บกันเยอะ ท่านไม่ออกก็ไม่เป็นไรแต่ภายในวัดเขามีเครื่องออกกำลังกายไว้ให้ท่าน ถ้าท่านว่าง ท่านอยากจะมาออกกำลังกายเป็นช่วงๆท่านก็มาได้ อันนั้นไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะครับ นะพระออกกำลังกายมันจะมีปัญหาตรงไหนอะครับ นอกจากท่านเอาภาพออกมาแล้วก็ นะครับให้พระเรามาวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็ให้คนธรรมดามาวิพากษ์วิจารณ์พระผมถามว่าคุณคิดอะไร คุณหวังดีกับศาสนาหวังดีกับพระหรือเปล่า หรืออยากจะให้คนมาด่าว่าเพื่อจะเอาเรตติ้ง ผมเนี่ยอยู่หนังสือพิมพ์มาก่อนผมรู้ผมทำหนังสือพิมพ์มาก่อน นะผมรู้จุดประสงค์แหละว่าท่านคิดอะไรอยู่ เพราะถ้าเป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของวัดเนี่ยมันเหมือนกับเหยื่ออันโอชะ เอามาลงแล้วให้คนด่าและไอ้คนด่าก็ช่างกระไรนะครับ นะเรื่องอื่นก็ไม่เท่าไรแต่เรื่องพระนี่อยากจะด่ากันจังเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะฮะ มันสนุกสนาน นะสนุกสนานแค่ไหนผมก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆเหมือนกับท่าน นะชงไปแล้วเกิดความสนุกสนานให้เข้ามาด่าว่าพระ ผมเนี่ยนะเข้าไปในวัดเนี่ยเห็นนะครับ สมัยเมื่อก่อนที่หลวงปู่ทวนยังไม่มรณภาพเนี่ย ลูกศิษย์เนี่ยนะครับนำเอาเครื่องไปถวายหลวงปู่ทวนมีจักรยาน นะมีที่ออกกำลังกายเพราะท่านอายุ100 กว่าแล้วจะเดินจะเหินจะไปไหนก็ลำบากนะให้ท่านมามีเครื่องออกกำลังกายอย่างละนิดอย่างละหน่อย นะนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าเครื่องออกกำลังกายเนี่ยพอไปตั้งที่ไหนมันดูเหมือนกับของหรูมันเหมือนกับ นะเหมือนกับ กลายเป็นว่าพอมาอยู่ในวัดนี่มันเป็นของต้องห้ามของวัดเลยนะครับ กลายเป็นของต้องห้ามของวัดนะครับไอ้เครื่องออกกำลังกายเนี่ยทั้งที่มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจากอย่างอื่นนะครับแต่กลายเป็นเครื่องต้องห้ามของวัดวารามต่างๆทำไมที่อื่นไว้ได้ครับ ทำไมที่อื่นเอาไปไว้ได้ครับโรงเรียนไว้ได้สนามกีฬาไว้ได้อะไรไว้ได้แต่พอไปไว้ที่วัดไม่ได้ครับ กลายเป็นเครื่องต้องห้ามของวัดไปเลยฮะ นั้นผมบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันยุคปัจจุบัน ถ้าพระเนี่ยก็บอกนะครับว่าถ้ามีโอกาสได้ออกกำลังกายบ้างเนี่ยนะครับนะตอนนี้พระเราเป็นอะไรบ้างครับ เบาหวานความดันโรคหัวใจมาครบเลย นั้นผมบอกนะครับว่าท่านก็ดูหน่อยฮะไม่ใช่อะไรก็จะด่าแต่พระจะด่าแต่พระ นั้นผมเห็นเนี่ยหลายรูปเนี่ยนะครับ ปัญหาของพระเนี่ยเราจะเห็นนะฮะแล้วคนก็จ้องจะไปด่าหนึ่งก็คือว่า ผมเห็นคนเนี่ยลูกศิษย์เขาเอาเครื่องไปถวาย เอาเครื่องไปถวายเกจิที่อาวุโสพระที่อาวุโสเนี่ยอยากจะให้ท่านออกกำลังกายรู้ไหมว่าท่านต้องให้ลูกศิษย์เอาไปหลบไว้หลบหลบซ่อนๆ เอาไปหลบหลบซ่อนๆไว้ อย่าให้ใครเห็น เพราะว่าถ้าคนเห็นเนี่ยว่าท่านไปทำก็จะโดนข้อครหานินทาอีก พอเอาไปหลบหลบซ่อนๆนะปิดบังปิดบังไปปิดบังมาท่านก็ไม่อยากจะออก ท่านก็ไม่อยากจะทำ ขนาดลูกศิษย์พาไปทำท่านก็ยังไม่อยากจะทำ